ปียาพระปีปีปี
เออจับเอาเงินเลยลูก
อืมแล้วก็จับเอาได้แล้วก็
เออ
เออเออเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ความอร่อยของเราให้ความร้อน เป็นสภาพการที่เรียนที่เราทำตัวนี้นะที่เราเงินพันเงินพันที่เราเงินบ้านบ้านเจ้าเหยียบมันถึงความด้วยเด้ออะมันมามันมา อิจิปิโสเบสเสอีเสบุทานะเมอิเมนาพุตังอีสุตังพุตติติอี
สาธุ
เมืองชาวทอง กะสบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะ มาพบมาพอในเฮามื้อนี้กะเปิดหูเปิดตาในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อยู่วัด อ่าเพิ่นจะเอิ้นวัดหยังเนาะวัดมหาโชคเพิ่นเอิ้นพี่น้องปุ๊ พญานงพญานาคพี่น้องเอ้ยมากับป้ากับลุงมากับสาวทองน้องบิวดี้มื้อนี้เอ้ายังลูกละ ใช่ใช่จะเห็นว่าพญานาคเอ้อเอาสบายดีป้าลุงก่อน
หน้าพี่เยอะหน้าไง
พญานาคไงเอาสบายดีป้าลุงก่อนมาดูบ่ อ๋อ ตัวพญานาคใหญ่บ่ลูก อืม วันนี้มาดิดมาเที่ยวปะอ่าทั้งแม่น้องบิวดี้ทั้งเอ้ยใบอยู่ห้านผู้เดียวพี่น้องเอ้ยชวนเพิ่นมาเพิ่นก็ให้ปิดห้านไว้เพิ่นก็บ่มา สาวเงินก็อยากมาอันนี้เอาน้องบิวดี้มานำเย็นเพิ่นยาก หึ อ้าวพญานาคใหญ่บ่ลูก อ๋อ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาดิดมาเที่ยวเด้อเนาะอยู่วัดมหาโชคเมืองอ่า อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น เป็นบ่เห็นบ่พญานาคบ่
น่ะ ใช่
โอ้พญานาคใหญ่ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล่มแล้วนะเนี่ยอุ้ยหนึ่งสองสามอุ้ย
ไม่คิดไปใช่ไหม
จากนั้นผู้แม่แม่เขาของน้ำ อืม
อ่ะเพิ่นเจิมเพิ่นเจิมมานะ อืม
อืมพี่น้องเอ้ยมาดิดมาเที่ยว
แต่เก่าเพิ่นอันเจิมให้คนพร้อมได้อยู่ใช่
สบายดีสะท้อ อืมอันเมืองหยังก็ให้ลืมไปกินผ่านมา
ยังอัศพร
อาจจะพรเนาะวัดมหาโชคพี่น้องเอ้ย ว้าวตัว
ไปเจิมแล้ว ตก
อืมบ่เห็นบ่
เห็นเห็นเพิ่นเจิมแบบว่าแต่ว่าเพิ่นค่างานเพิ่นจัก
มากับประตูไม่ตู้น้องบิวรี่ ลมทะเลป่าเราไปเข้าห้องน้ำบ่
อืม ดึงลงแน่ลงเสือ เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนเดี๋ยว เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนลูก
อ่ะตู้มาแล้วพอนะบิว
เข้าห้องก่อน
บอลยังเอาไปชื่อขนมบงเบงอยู่ใช่
เด้น่ะ
นี่บ่
อุตส่าห์แล้วก็เข้า
อืม ไปบ่มีตู้มาเด้อบ่มีช้ำเนาะบ่ได้อันนั้นช้ำ
เพิ่นค่าเวียกเพิ่น เพิ่นค่าเวียกเพิ่น เพิ่นบ่เฮ็ดผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่น
อยู่ฝั่งนั้นบ่
เพิ่นนี่ก็สิมาว่าสิมาเจอ
ไปเฮามีแต่ไปกราบไปไหว้เท่านั้นนะแต่กับรอเพิ่นบ่ผู้เพิ่นยังอยู่ฝั่งนั้นอยู่
เพิ่นรูปละครั้งรูปรูป
ไปลูกละ ย่างประตูไป หึ ไง
เดี๋ยวออกมาสิลองลูกก่อน
อ่าเบ็ดใส่กระด้ำเจาะว่าดูข่อย ไปไปไปบัดมาจึงกินดูละไปไปไปน้ำไม่อ้วนกันไป
มาจะกินได้พาเว้ายากบ่บ่ให้เอาไปมา เดี๋ยวเพิ่นเป็นชุดกรอบพระไว้
มีชุดกลับพระอะไรบ่เฮาไปวางไว้ให้เลยบ่
เอามันเป็นชุดเป็นชุดเลย
อืม
เอาบ่
บูชาน้ำนี่ได้บ่
ไม่แต่ในนี่แล้ว
บูชาแล้วเอาไปใช้กัน
พูดแล้วไปไหวใช่ไหม
มันมีสามบ่อนบูชาครับ
แม่น
เออ เป็นคันหาสิบพันกีบ คันสุดทูบไม่แต่สิบหาพันกีบ
เอาเอาแต่ชุดทูบ
ทูบสิบหาพันกีบ
อืม
สามบ่อนติ
แม่สามบ่
ถ้าว่าอยากมามนต์ยาคู่สูตรรถเพิ่นเฮ็ดได้อยู่บ่
อันนี้เทศสุวรรณเลยเนาะ
เพิ่นบ่ได้หับแขกมันทุกๆวันพุธเพิ่นจะสิบ่หับแขกเด้อ
อืม
บอกวันแนงเพิ่นครับ
อ๋อ วันพฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
อ้ามาผิดมือได้จ้ะ
อังคาร อืม วันพุธได้เพิ่นบ่ได้หับแขกจักมื้อทุกๆวันพุธชื่อไว้
อืม เอาบ่ฮู้เนาะ
หากเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่บ่ล่ะสูตรรถสูตรราง เฮ็ด
เฮ็ด
อืมเพิ่นเฮ็ด
เจิมละผากอืม
แม่เฮ็ด
แล้ววันหาจังมาใหม่
วันศุกร์จังมา
อืม
วันอาทิตย์จังมา วันศุกร์กับวันอาทิตย์
อืม
อืมฉะนั้นเพิ่นบ่มีกิจนิมนต์ได้นอกจากวันพุธแล้วเพิ่น
อืม อืม
นี่เอาเอาชุดนั้นมาให้ชุดนั้น
มีกิจนิมนต์นี่ล่ะเพิ่นกับ อันนั้น
มีแต่ชุดถูกอีซื่อบ่ได้มีดอกไม้บ่
เอาตัวอย่าเอาก็เอา
คันอยากได้แบบนั้นก็หาสิบพันกีบ
อืม เอาเอาทูบไปซื้อก็ได้
ตัวถ้าตัวยังบ่เคยมาไหวก็เอาไปซั่นก็ได้อ่า
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อแล้ว
เอาไปซั่นก็ได้
เคยเอาแบบได้ก็แบบพันก็ได้
อืมเพราะว่าข่อยมาแบบนี้
อืมเรามาดู
ข่อยสิไหวเพิ่น
อยู่เอาแบบขันบ่เนาะ
เอาไปซันก็เอาแล้วแล้ว ที่ละเอาทูบบ่
ในหอยนางสาวนะ
เจ้าเอาแบบใดปะ
นี่เอาทุก แล้วเอาทุกจะสิเอาแบบคันก็หาสิบพัน
อืม ไป จุดไปพูดแล้วเนาะ
เอาแม่แม่แบบคานตัวไม่ได้ป่ะแม่
เอาแบบได้ก็ได้จะหมักแบบได้จะเลือกเอาโลด
มันเป็นชุดเลยได้แต่เงิน
ตัวนั้นเนาะตัวเนาะ
มันไว้ได้ทั้งพญานาคแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระเลยสามองค์
ไม่ใช่ฮะเวทวัน
อยู่ไหนพูดแล้ว
บอกไปจ้ะ ไปไปเด้อข้างนั้นกันเนาะ
ตาลูกวะ
ตู้ได้ป่ะเอาเอาตู้
เราจังเอาเดียวกันนะ ไปลูกไปไง
อ่าสุดได้ดีเนาะ
สิเอาแบบนี้บ่ อืม
เอาไปกราบแล้วเขาว่างบอลเดียวเลยบ่แม่
วางเป็นบ่อนเป็นบ่อนเลย มันเป็นสามบ่อนมีสามบ่อนว่างเด้อ
โอ้ยเอ็ดไม่เต็มเต็มเด้อเด้อเฮ้ยเด้อ ใจด้วน
อืม
เอาจะเอาสิ
หาสิบพัน
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวก็ไล่แล้วเนาะสุดอาหารสิบพันกีบ อ่าเอาไป ไหวบูชา ไปมันนี้ก็ได้โอกาสมาทำบุญพี่น้องทางมือตู้พ่อตู้ ต้องบิวดี้อ่าไปแล้ว ขอให้มีความสุขความเจริญ ความมั่งคั่งมั่งมีเข้ามาในชีวิตพี่น้องเลย มื่อนี้มาทำบุญเนาะ ในกันสั้นก็ไม่ได้เอามาพี่น้องเลยปุ๊ อืม ได้แล้วเนาะเป็นรูปพญานาคเลยพี่น้องเอ้ยคักคัก งามเนาะสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายบรรยากาศเด็กเละๆนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย บอนดินบอนทองเที่ยวเนาะสาวทองคอมไปตู้ไม่ตู้ไปก่อนแหละ ไปน้องเอ้ยไปกะไปไหว้อาบุญน้ำกันเด้อเนาะ วันนี้ อืมน้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่เนาะอัน พญานาคปุ๊ อืม อืมพี่น้องเอ้ย สวยสดงดงาม คักปานยังผู้
เอาเจ็ดสี เอาแต่เจ็ดสีลูก เอา
อืม
เอาไว้นะไว้ไปไว้ไว้บนไม้ เอาเจ็ดสีกันลูก
อืม พี่น้องเอ้ยพญานาคใหญ่
ไปไหว้พระต่อนะ <laughs> เดี๋ยวเลยเอ้ย เงียบมาเนี่ยคนน้อย ขันออกเบงค่ะเลยวาง โต๊ะในขันน่ะ ได้ วางได้เบิดแหละเป็นชั้นน่ะ ฮะ เด้อ ฮ้อนฮ้อน
เด็ดหอนแห้งเนาะ ไปบ้านนี้พี่น้องเลย
ไหวไหว
ไปไปเพิ่นต่อเลยพวก สถานที่
หลายอยู่ห่ม ห่มเฮ็ดปวกไง อยู่ อยู่ห่มเฮ็ดปวกไงบ่ ปวกเขา
อืม อืมฮอนแดดฮอนแดดเนาะพวก
อยู่เนาะ มาวันนี้เพิ่นปลูกหญ้าวันนี้ยังบ่ได้ปลูก
ไป
ก่อนเด้อ
มาไปถ่ายให้บ่ดูหน่อยได้ ถ่ายก็ได้ดอกเนาะ ไปบ้านนี้พี่น้องเลยไหว สองบอนสามบอนเรียบร้อย ไปน้องบิวดี้
คอยลูกลูกนะ
อืม นี่อ้วนยางก่อนเด้อ อืม ขุดขี้ดินใหม่เนาะ ไปพี่น้องเลย แล้วแล้วเนาะกะไหวแล้วเป็นที่เรียบร้อย พี่นี่ก็เดินทางเมื่อ มาทำบุญพี่น้องเลย อยู่วัดมหาโศกเนาะมื้อนี้ก็คนบ่หลายปานใดเนาะมื้อวันศีลมื้อวานนี่คือสิได้อยู่ แต่บ่ได้มาพี่น้องเลย ตั้งแต่เกิดก็หากันมาเทื่อนี้เทื่อแรกข่อยก็ได้ จะท้องมาสองเทื่อเนาะจ้ะเนาะ อืม พี่น้องเลย เทื่อใดใครหน่อยแดดๆนี่เด้อมีดมอยู่แต่ว่าแดดเนาะ โอเค
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็บบ่ให้ได้ไข่บ่ให้ได้รับได้เงินพันเงินพันเงิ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 นปี
อื งามนางหลาเนาะ
มือมามือเชื่อสุดามาพาน มันให้อย่ามาจองทรัพย์สินเงินทองให้หลังมาพี่น้าเด้อเด้ออะมันมามันมามันยืนมันยืนนอน
สาธุ
เออมาบัดนี้
ปรารถนาหาไปสั้นแน่นอนลูกเนาะ
เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือ
อ่ะ แบมือก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
เออจับเอาเงินเลยลูก
อืมแล้วก็จับเอาได้แล้วก็
เออ
เออเออเป็นสิ่งที่สำคัญมากของเราเราจะต้องเราต้องเรียนรู้ คือว่าการที่เรียนที่เราทำที่เราที่เรียนทำเงินทำที่เรียน บ้านเจ้าวิญญาณมันถึงความเด้อเด้ออะมันมามันมา อิจิปิโสเบสเสอิเสบุทานะเมอิเมนาพุทธังสีอิสุตังพุทธกิติอิ
สาธุ
เมืองชาวทองดูของพี่น้องเลย
อุ้ย
เป็นนี่ไง
ดังบ่แห้ง
ไปเนาะข่อยบ่รูปแล้วข่อยบ่ดังดอก ไปกลับบาดพี่น้องเลย ไปเข้าห้องน้ำบ่เข้าบ่ หืม แลมบ่ ไปพี่น้องหลังจากทำบุญแล้วเนาะ
พูดนี้
เท่าไรนี่นะ
เจ้าคน เอาบ่
คือหอกหอกแต่ว่าเอาบ่วะ
ฮะ มารอดีๆนะ
อืมบ่เอาหรอกไออยู่
เออ เดี๋ยวสิเอาเถอะเถอะแบบฉัน เอาเอาไปสิ เห็นเจ้าเฮามาสุดทาง
เชียงซี่พร้อมบ่เฮ้ย ไป เมื่อบัดนี้พี่น้อยกลับเนาะแต่คนขนขังบ่หลายปานใดดอกมื้อนี้
มีเรื่อง ไปแล้วแหละ
ผีรถ
ขึ้นเนาะ ถึงที่การแบบกันนั้น
พี่น้องเอ้ย
ไปใช้
เอาเดินทางกลับแล้วบัดเดินทางกลับแล้วบัดนี้
ไปเจอพี่ แล้วเปิดมาว่าไปว่ะไปใช้
ไปไปเดินทางกลับแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปทางกลับบ่
เดินทางกลับแล้วบัดนี้เนาะโอ้
ไปต่อบ่
ไปก็หาชื่อเครื่องชื่อของตลาดพุ่นแล้ว ไปพี่น้องเอ้ยไปแล้วบัดนี้
หลายเทื่อได้ไปก็ไปได้อเฮ้ย หอดจักเทื่อได้ไปสิแม่น
<laughs> ไปก็ไปบ่ นางบิวรี่ผู้ กินกระแลมเปื้อนบ่เลยบ่ แม่นบ่ อืม
เอิกหนา
นั่นแหละป้าลุงไปก่อนสบายดีเด้อจ้ะ
ตอนนี้บ่มีอารมณ์สบายดี
ไปสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องไปแล้วมันนี่ก็มาเฮ็ดบุญเนาะ
สบายดี
โอ้ย